ที่งาน Mercedes-Benz Fashion Week in New York เมย์ได้เข้าไปในส่วนของ Backstage ได้เห็นการทำงานของเหล่านางแบบและช่างผมมืออาชีพ กว่าที่นางแบบจะดูดีอย่างที่เห็นบนรันเวย์ กว่าจะได้ลุคใหม่ๆหลากหลายและแตกต่าง เส้นผมของแต่ละคนต้องผ่านการถูกทำร้ายตั้งกี่ครั้ง แต่ด้วย TRESemmé ที่ช่วยคืนสมดุลให้กับผมที่เสีย อัปเดตความพร้อมสำหรับทรงผมใหม่ๆ และสร้างความแข็งแรงให้เส้นผมมีสุขภาพที่ดี พร้อมรับมือกับครั้งต่อๆไป นางแบบทุกคนจึงพร้อมที่จะเดินอยู่ในแถวหน้าได้อย่างมั่นใจ คุณและผมของคุณพร้อมหรือยัง ดูแลผมคุณอย่างมือโปร TRESemmé